MolaMola เขามีไข่ตุ๋นเมนไตโกะแล้วนะครับผมทุกคน ก่อนหน้านี้มีแค่แซลมอนในซอสไข่ปลาเมนไตโกะแต่รอบนี้มาเป็นไข่ตุ๋นเมนไตโกะเลย
อู้น่ากิน
โอ้โห เพิ่งวางขายแล้วก็มี product ใหม่อยู่ สอง อันก็คือไข่ตุ๋นเมนไตโกะกับปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศ อันนี้ใครอยากลองปลากระป๋องอร่อยๆนะแมคเคอเรลมาแล้วนะเนื้อแน่นๆ อันก่อนมันจะเป็นซาดีนไงเนื้อนุ่มๆ อันนี้เนื้อแน่นๆ เออก็เลือกเอาแต่ส่วนตัววันนี้จะมากินไข่ตุ๋นให้ดูไข่ตุ๋นเมนไตโกะเป็นไงครับทุกคนใครสายไข่ตุ๋นห้ามพลาดเลยดู นี่คือหน้าตาของไข่ตุ๋นเมนไตโกะมีความ creamy มีความเด้งๆ ด้านในนั้นแบบว้าว ดูนั่นสิครับ ไข่ตุ๋นเมนไตโกะนั่น เฮ้ยไอ้สามคนนั้นเงียบไปก่อน นี่ครับ เดี๋ยวตักขึ้นมาให้ดูไข่ตุ๋นเมนไตโกะแล้วสีมันจะแบบว่าส้มๆนิดนึงเพราะว่ามีความเมนไตโกะไงต้องก้มลงมากินให้ดู อืม อร่อย มันแบบเป็นไข่ตุ๋นที่มีความนัวมากครับ มันนัวไข่ไง นัวไข่ปลาเมนไตโกะเนี่ย เห็นสีส้มๆที่อยู่ในเนื้อไข่นี่ป่ะ รอบนี้มาเป็นเม็ดๆเลยนะไข่ปลา อืม ดีอ่ะ นี่ถ้าแบบอุ่นๆหน่อยนะ เอาไปอุ่นนิดนึงแล้วก็คลุกข้าว อือ
ไปต้มมาม่าก่อนนะ
เขาก็ขยันทำเนาะทำอร่อยด้วยเลยประเด็น อือและนี่คือการรีวิวไข่ตุ๋นเมนไตโกะของ MolaMola ไปสั่งซื้อตามกันได้นะครับ อร่อยจริงไม่อร่อยไม่กินหมดนะ อร่อยจริง ราคาเท่าไหร่นะ เห็นคนซื้อกัน ยี่สิบห้า บาทเองรับรองว่าคุ้ม
อ๋อถูกจัง
แล้วก็ถ้าคุณใส่โค้ดโมล่านัทพีใน Shopee ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ไปซื้อได้เลย รับรองว่าของใหม่เข้ามานี่ดีจริง แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้ว Shopee Lazada Facebook Line มีหมดเลย มา หลังจากเติมพลังแล้ว นี่คือเกม DEVOUR ภาค สอง ภาค สอง หมายถึงเรากลับมาเล่นกันครั้งที่ สอง วันนี้ต้องแก้มือนะทุกคน ขอบคุณมากครับ เงียบเหมือนเดิม วันนี้เราต้องแก้มือนะทุกคน
ได้เลยครับ บอกเลยต้องผ่านแน่
ปลอม
ฝังหัวแรกเลยเนาะ
เออฝังหัวมึงลงไปก่อนเลยสระผมเลยทุกคน
<laughs> จบยาวเลยพี่นัท
เอากระเป๋าพยาบาลดีกว่า ดูศพด้วยดูศพไปด้วย วันนี้
ไม่เคยเห็นเหรอ
เออ ดูศพมึงอะ
<laughs>
ถ้าเจอเป๋ายาเก็บเป๋ายาก่อนนะ
ไว้เป็น เอง
มันเป็นของสำคัญเนี่ยเข้าตรงประตูอุโมงค์ไง
ใครไปวางก่อน
คุณจำไม่ได้ไง คุณเล่นมากี่ครั้งคุณจำแบบไม่ได้ไง
ไม่ได้
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่จะเป็นแผนที่ให้คุณเองอ่ะนี่เว้ย
เฮ้ย
ก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วป่ะ
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุณเอออะไรหรอครับไม่ใช่เออ
ไม่ใช่บอกว่าอะไรวะ อยากได้ขนนก
อ๋อทิ้งลงมาข้างล่างแล้ว
คนผิวดำทั้งหลายอยู่ฝั่งน้ำพุหมดเลย
เย้มีคนจำศพว่ะ
อืม เออนี่ไงนี่
ให้ผมมองผีเลยไหมหรือยัง
เดี๋ยวกูเอง กูเข้าไปใส่มันก่อนเอ้ย
อ่า
เอ้า
อะไรครับ
เอ้า เอ้า เอ้า
<laughs> ไม่ใช่
เอาเลย เอาเลย
โอเค โอเค
ตดก่อนนะ โอเค
โอเค ผมเอา jump scare ปิดเสียงตดให้
เออ
เออ
โอเคไป
อืม ไอ้เหี้ยบ้านนี้กลิ่น
หากุญแจได้เลยครับ
กลิ่นแย่มาก
โอ้คุณตดเหม็นอีกแล้วเหรอไม่เอาอ่ะ
คุณ บ้านนี้มันมีผีจริงๆด้วยอ่ะ กลิ่นแรงจริง
ทะลุมายันบ้านผมอะ
มันไม่ได้มีผีมันมีตด
โฟกัสกับเกมก่อน
อะไรวะเนี่ย
เสียงเหี้ยวะเนี่ย
เสียงตดไง
ใช
<laughs>
่
เสียงตด ผมไปเอาหัวก่อนนะ
โรคจิตวะเนี่ย เอาหัวได้ไง
แล้วไม่เอาหัวแล้วเอาอะไร
เอา
<laughs>
<laughs> เฮ้ย ใครว่างมาเอาเป๋ายาหน่อยเดี๋ยวเต็มเลยเนี่ยชั้นสอง ห้องนอนหลักอยู่ไหนวะ
แปลก
หาก่อน
ห้องนอนหลักอยู่ข้างบนเลยครับ
กูก็อยู่ข้างบนเนี่ยแหละ
ก็ห้องนอนหลับไงอยู่ข้างบน
ใช่ อยู่ข้างบนนะพี่
ใครก็ได้
พี่นัทใช้ใจหาดิ
ใครก็ได้
ครับทำไม
เปิดไม่ออก
ไม่หมายถึงใครก็ได้ไงเออดีแล้ว
อ๋อโอเค
เปิดแล้วเนี่ยห้องนอนหลัก มีขวดน้ำด้วย
ทำไมพี่นัทเก่งจังเลยอะ
ให้คิงอยู่วะน่ะ
อืมกูกำลังเดินดูศพอยู่
โอ้กูเก่งอยู่แล้ว
เก่งแบบ
เออกูรู้
<laughs> ได้หัวแรกแล้ว โอ้โหเปิดทั่วบ้านเพิ่งจะได้หัวแรกพี่คิงมีกุญแจระเบียงมาเปิดด้วย
ใช่ ห้องทำงานอยู่ไหน
ไม่รู้ครับ
ข้างบนเหรอ
คุณคุณขึ้นมาชั้นสองมาเอาขวดลงไปห้องใต้ดินหน่อยเร็ว กองไว้อยู่
อ่ะฮะ
กุญแจบเรียง
ตอนนี้ใต้ดินมีขวดอยู่ ห้าอัน
ข้างบน
เยี่ยม
ขึ้นไปชั้น
ชั้นสองมีสองมาหยิบไปเลยเดี๋ยวพี่วิ่งเอาของอื่นก่อน
เออ
ห้าหกเจ็ดแปดตอนนี้มีแปดขวดแล้วถ้างั้น
เออ เอ้ย มี first aid ด้วยนี่เดี๋ยวทยอยหยิบให้
ล้างหัวก่อนเลยสระผมกระเทียมรีบมาก
ตู้เสื้อผ้าคืออยู่ห้องไหนวะ
เอ่อใต้บันไดเลยพี่เลี้ยวซ้ายลงบันไดมาเลี้ยวซ้ายก็ดีแล้ว
ใต้บันไดเลี้ยวซ้าย
มันอยู่ชั้นล่างอะลงจากบันไดมาแล้วเลี้ยวซ้ายอะ
ได้ละเนี่ย มีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย มีหัวแน่เลย
มันมีมันมีหัวในโลกนั้น พี่นัทผมมีอะไรให้
กูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา
เอาไปเอาไป
นี่ไงจริงด้วยมีหัวจริงด้วย
<laughs> เอ ครั้งที่แล้วที่เราเล่นกันนะเหมือนเอาหัวไปไว้ในห้องแดงแล้วมันไม่มีอีกามาจิกอะไม่รู้ทำได้หรือเปล่า
ห้องใดคือห้องล้างน้ำเหรอ
ใช่ห้องรูปอะ
มันปิดประตูได้ป่ะห้องแดงอ่ะ
ปิดได้
ปิดได้นกอ่ะนกมันบินผ่านห้องไม่ได้นะจริงๆเอาไปรวมไว้รวยไว้ก่อนก็ได้นะ
อ่าเอาไปรวย
เอาไว้รวยไปหวยมึงไง
เอาไปรวย
เอาน้ำมนต์นะ
<laughs> บวยบวยบวย
ห้องไหนห้องนี้เหรอ
ห้องไหนมึงห้องแดงไงห้องที่มีรูปถ่าย
วุก รวยรวยรวยฟวยฟวยฟวย
Yes sir
ห้องแดงคือห้องไหนวะ
ห้องหลังบ้านไงพี่
ห้องแดงค่ะห้องหลังบ้านห้องแดง
ห้องล้างภาพห้องล้างภาพ
อ๋อ
เขาเรียกห้องมืด
มันมันก็ไม่มืดนะพี่
เออเรื่องของมึงเลย
<laughs>
นอกบ้าน
ใช่เขาไปน่านบอ
เอาหัวไปใส่เลยป่ะเนี่ยจะไปหยอดในรูแล้ว
อืม
เอาหัวไปเทิร์น
ผมเอาหัวไปล้างอยู่ตอนเนี้ย
กูถืออยู่หัวเนี่ย
ล้างยัง
ล้างแล้วดิ
พี่คิงจำศพได้ใช่ไหม
จำได้แต่จะลืมแล้วตอนเนี้ย
มึงเป็นเนไม่ใช่เหรอ
เป็นเนนเหรอเป็นแครอทเหรอ
วัดดาวอะ
ไม่แค่หรอก
แครอท
เบบี้เป็นเบบี้
เบบี้แครอท
เนน เป็นสเปรย์
ไหนดูดิหลวงพ่อใส่แว่นนะแว่นดำเด็กเสิร์ฟทั้งบ่อยทั้งอะไรอ่ะเป็นผิวดำหมดเลยว่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะอีกามา
อีกาอีกาอีกามาละ อีกา
ใส่หัวแล้วเหรอทำไมมันมาแล้ว
ยังมันก็เริ่มมีบ้างแหละ
เอาหัวไอ้นี่แล้วไง
อุ้ยพี่เห็นกุญแจป่ะเนี่ยแวบ
โอเคไปหาหัวต่อดีกว่า แวบแวบว่ะกุญแจอะไรพี่
แวบแวบแบบแบบ
ๆอ๋อพั่วอยู่นี่
อือหือ
จริงๆถ่านไว้กับหัวก็ดีนะ แบบพอเราเข้ามาเราก็จะได้แบบ
อุ้ยตกใจหมด
ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น เดี๋ยวกูเอา
อืมไอ้นั่นแหละไอ้นี่ไอ้นู่น
ไอ้เหี้ยประตู
นี่น้ำมนต์อีกขวดหนึ่งนี่
ประตูหนีบหน้ามึง
พวกฝั่งเด็กเสิร์ฟบอยอะไรเงี้ย
<laughs> หน้าผีใช่ไหม
เมดอะอยู่ฝั่ง
สวัสดีหัว
น้ำพุหมดเลย
ได้กี่หัวแล้วเนี่ย
ตอนตอนนี้อยู่ที่ผมมีหัวหนึ่งเป็นสี่ป่ะ
เออ
มันต้องได้ห้าหัวป่ะรอบแรกอะ
เออ
ไม่ไม่รู้
ห้าหัว
ห้าหัวทนหายหัว
เหมือนกัน <laughs>
โอ้ยอีกาอีกแล้ว
เอาถ่านไปกองให้ตรงบันไดหมดแล้วนะ เผื่อใครจะใช้ตอนแบบหนีตายอะไรเงี้ย
พี่นัทเจอหัวยัง
ยังมึงหาชั้นไหนไปแล้วบ้างเนี่ยปาร์ค
ผมกำลังอยู่ชั้นสยอง <laughs>
ชั้นสยองอะไรมึงนะ
แล้วก็ผู้หญิงผิวดำ
ข้างบนมันน่ากลัวไงชั้นสยองห้องวาดรูปไม่มีหัว
วางล่อดูก่อนเผื่อมันวิ่งมากิน
นี่ไงเจออีกหนึ่งแล้ว
ครบแล้วเด็กทั้งนั้นน่ะ
ครั้งแรกแค่ห้าใช่ไหมนั่นก็จะครบแล้วล่ะ
เดินเล่นดูเผื่อได้หก
อ่า
อ่ะฮะ
เราทิ้งเค้กไว้ในโลกนี้ไม่ได้วะ
น่าจะได้นะ
ใช่ป่ะ
อยากรู้ก็ต้องลองดู
เราเค้กไปกองไว้ในโลกนั้นไหมเผื่อว่าแบบจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาเอาไว้กองไว้หน้ากระจกชั้นล่างอ่ะของห้องของโลกนู้นน่ะเผื่อมันเดินมาแดกเอง
เฮ้ยหิวให้อาหารมันไว้
เดี๋ยวไปทิ้งไว้สักสามอันแล้วกันนะ
อืมเอาไปเพิ่ม
ได้เลยน้ำยาเราครบแล้วใช่ปะ
ใช่ตอนนี้หัวที่เราได้มาอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยฝั่งน้ำพุ
รับทราบฝั่งน้ำพุ
อยู่ห้องแดงเหรอ
อืมอยู่ในห้องแดง
หมายถึงศพใช่ปะอยู่ฝั่งน้ำพุ
มาทุกคนไปเจอห้องแดงไปเจอห้องแดง
ใช่ศพศพฝั่งน้ำพุ
ได้เลยจะเหลือหัวหนึ่ง
จำไว้ว่าประตูห้องแดงอยู่ตรงฝั่งกระจกอะ
จะเหลือสองหัวอยู่ในห้องแดงปะ
ฝั่งงานแต่งไง
มาเข้ามาเตรียมพร้อม
ในโลกนั้นไม่มีหัวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วก็ถ้าอยู่ถ้าอยู่นี้ห้าก็ต้องหมดแล้วล่ะตรงนี้มีสี่อ่ะ
ใส่ไปก่อนเทียน
อือฮึ
อยู่กับมืออีกหนึ่งใช่ปะล่ะ
yes sir
เอาไปใส่ดูหน้าก่อน
ที่ไหน ของผมขายวะเนี่ย
ไหนอีกอันหนึ่งที่ได้มาใหม่คืออันไหน
ของผมลายสก๊อตเสื้อลายสก๊อต
ที่ปักคืออะ อ๋อไหนวะ
นี่สายล่างสายล่าง
มีมีใกล้ๆนี้ป่ะ
อ๋อมาอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
ไปมีพี่คิงถือพวกแล้วกันนะ
นี่นี่อันอันนี้อันนี้อันนี้นี่หัวกุหลาบอ่ะที่มีกุหลาบอ่ะ
อ่ะงั้นใส่เลยดิ
อืม
ฝังเลย
นกบินมาแล้วนะ
ใส่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งฝังใส่ไปก่อน
ระวัง
อืม
เฉย
ใส่แล้วก็ฝังเลยปะ
อย่าเพิ่งฝังไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยววิ่งขุดทีเดียววิ่งขุดทีเดียว
โรโร อะไร ไม่คืออยู่ในโรงนกมันก็หยิบได้นะผมมีประสบการณ์
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เอาถ้างั้นทิ้งไว้ในโรงจะดีเหรอ
ไม่ดีไงอันนี้ของผมพี่นัท
นี่ไง
ก็ยืน
ดูศพผม
มาแล้วนกมาแล้วคุณนกมาแล้ว
ก็ปิดประตูไว้ดิ
ไม่ใช่ก็มีคนวางไปแล้วไม่ใช่เหรอ
งั้นก็
มาฝังหน่อยเร็ว
ใช่
ฝังเลย
กำลังไล่ฝังให้มันง
อือฮึ
กลัวหัวผู้ชายไปหาที่ก่อนนะทั้งนั้นน่ะ
ผมอยู่ตรงศาลานะพี่คิง อยู่ตรงศาลา เขาเรียกว่าซุ้มซุ้มงานแต่ง
เออถ้าเสร็จแล้ววิ่งทะลุบ้านมาอีกฝั่งหนึ่งนะกูใส่ลงมาแล้ว ผู้ชายใส่สูท ฮัลโหลได้ยินเปล่า
อ่าได้ยินได้ยิน
ได้พี่
ได้ยินครับได้ยิน
วิ่งทะลุมาเร็ว นี่ทางนี้ทางนี้เลย
ใคร ใครก็ได้มาฝังตัวนี้หน่อย
มีพี่เก่งคนเดียวปะที่มีพวก
พวกมีอันเดียว
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันคิงไว้ให้ถ้าผีแดกให้มันแดกกูไป
นี่ก็เสียสละอะ
กลับมาห้องแดงหน่อยดิมันมีตัวหนึ่งใส่หัวเราอยู่หน้าห้องแดงอ่ะ
ไปเลยคิง
ผีมาแล้วเด้อ พี่คิงตรงศาลาอันนึงนะไอ้ซุ้ม
อืม
ยืนรออยู่
หัวอยู่ไหนอีก
อยู่กับฟิว
ไปใส่เลยคุณไปใส่เลย
สาม
King over here มาโลด
ทางเข้าอีกอันนึงอยู่ไหนวะ
พี่ฟิวศพอยู่ไหนอะ ตรงไปเลยพี่
หาอยู่หาอยู่
ฝังเลยฝังเลยฝังเลย
นี่ไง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 
ได้ไหมโอเคพี่คิง over here
โดนแดกนะ
อันนี้นะ
เดี๋ยวผมไปชุบเดี๋ยวผมไปชุบพี่คิงพี่คิงมานี่เลี้ยวขวาหน้าบ้าน
ฝังเลยฝังเลยฝังเลย
ฟิวไหนที่ใส่ไปอ่ะ
ใส่เลย
ฮะ
วางแล้วมาชุบด้วยนะ
กำลัง
ไหน
กูใส่แล้วคิงกูใส่แล้ว
ไปครับ
แต่ตรงไหน
พี่นัทอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองโอเค
อ่าตรงหน้าทาง
ที่เดิมที่เดิม
เฮ้ยเย็ดโดตกใจหมด
เข้า
ปักมึงไปหาหัวเพิ่ม
หน้าทางเข้า ทางเข้าหลุมอ่ะมึงตอนตอนแรกที่เราเข้า
ได้สิครับ
ฝั่งนู้นมีเค้กอยู่สามอัน
มาอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอเค กูมาละ
เออ นี่นี่อันนี้
หัวจ่าพี่มาแล้วจ้า
โค้ก ห้าอันมาห้าอันละ
โอเคเดี๋ยวจะไปหาหัวเพิ่ม
ได้แล้วหนึ่งครับ
ขาดอีกห้าหัว
อืม
มันต้องจบว่ะที่รุ่นเรา
มา
เฮ้ยใครโดน มีคนโดนปะ
เหมือนได้ยินเสียงไล่หลังมา
ยังยังกำลังเอาหัวไปนะ
มาล้างเหรอครับ
โอ้ยกระจกตรงนี้แตกโอ้ย
ใส่น้ำแล้วบอกหน่อยนะ
ใส่แล้วครับใส่แล้ว เฮ้ยใครโดนอ่ะ
ฟิว
ผม
โอเค
พี่ฟิวตายใช่ป่ะเดี๋ยวผมไปชุบเอง
อืม
พี่นัดมาล้างหัว
กำลังไปแล้วนึง ใจเย็นนะทุกคน เราควรจะไปทีละสองหัวอะไรเงี้ย
เออ มีหัว ที่ล้างแล้วอยู่ตรงที่ล้างน้ำนะพี่นัทหัวหนึ่งผมทิ้งไว้
เออเดี๋ยวไปเฝ้าให้
ชุบ ชุบกัน
เราสามารถทีละห้าแล้วอีกทีละห้าได้ไหม
มันต้องห้าสามห้าสามสองประมาณเนี้ย
โอ้ความสามารถ
อืม
รอบนี้เอาให้ได้สาม
อุ้ยอะไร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 วะอะไรวะอะไรวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ผมไปหาอีกหัวนึงก่อนนะ
ไปหาไม้สักหัวหนึ่งไป
ได้เลยครับ
หรือไม่ก็จริงๆอ่ะจริงๆก็ล้างไว้สักห้าเลยก็ได้นะ
โอ้ยนกโคตรเยอะเลย
ออกเอ้ย
แล้วค่อยฝังทีเดียว
อีเหี้ยโดนนกชนตายนกเยอะเกิน
อุ้ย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  เดี๋ยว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 นกนกนกจะตายจะตายจะตายไม่มีใครอยู่เลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
คุณมาหาพี่ที่ห้องใต้ดินเร็วมาเอาหัวไปไว้ห้อง
คุณฟิวจะตายคือไปไม่ได้นก
นกเต็ม
พี่ฟิวถ้า
จิกฟิวอยู่สอง
เลย
ถ้าโดนถ้าโดนไล่อ่ะวิ่งหนีเลยทันนะไม่ต้องหันไปถ้าเรายิงไม่ได้ยิงสู้ไม่ได้
ตัว
ชุบหน่อยชุบหน่อยโดนนก
แป๊บนึงมึงวิ่งหนีนกอยู่
เอาโดนนก มันโกรธอีกแล้วอ่ะ
มันจะโกรธละมันจะโกรธละ
ผมกำลังหาหัวอยู่ มีตายคนนึงนะต้องรีบชุบ
มีใครชุบยังอ่ะ
อุ้ยนกสามตัวนกสามตัวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ยัง
จะตายสองละ
ปักกูว่าเราจะล่วงเหลือเหลือคนเดียวกลับมาช่วยก่อน
โอเคผมกำลังกลับไป ผีอยู่ไหนกัน
ผีมาหากู
กำลังชุบพี่คิง
ไอ้เหี้ยไอ้ขวางทางกูออกไม่ได้เหี้ย กูโดนผีแดกแน่ห้องใต้ดิน
พี่ฟิวตายปะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ตายตาย
คุณลงมาห้องใต้ดินเร็ว
อ่ะฮะ
เอาหัวไปไว้ห้องแดงก่อน
พี่นัทยังรอดปะอ๋อไม่รอด
กูตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเองเดี๋ยวลงไปเองนึง
มาชุบละ นี่นี่มาละ
เออแล้วผีมันอยู่ห้องนี้
โอเค
ที่นี่มันโลก
หาหัวแป๊บ
หัว
คิงกลับไปโลกนู้นหัววางที่พื้นอยู่สองอัน
โอเค
ตรงไหนวะ
ห้องใต้ดิน
ห้องใต้ดินมีสองหัวเลยเหรอเออจริงด้วยคิงกลับมานี่แล้ว
เออ ล้างไว้แล้ว ไป
เจออีกหัวหนึ่งแล้วครับ
สองคนนั้นเอาไปเฝ้าไว้เดี๋ยวพี่กับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง
นี่ไงหัวอะไรอะไรผมทำไว้
เดี๋ยวกูกูจะไปล้างเพิ่มอีกหัว
เดี๋ยวผมหาอีกอันเลย
เดี๋ยวจะเป็นสามหัวแล้ว
หาอีกอันก่อน
สองคนนั้นเอาหัวไปไว้ห้องแดงก่อนเลยเร็ว
รอเพื่อนมาอยู่ยืนเฝ้าให้อยู่อีกาเต็มเลยเนี่ย
ไปเลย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 สองคนเอาไปเลยวิ่งไปด้วยกันเลย เดี๋ยวพี่ล้างอีกหัวหนึ่ง
คิง นี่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 
กุ๊ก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 อีกแค่สองหัวอยู่ในลูก
แล้วปิดห้องด้วยนะห้องแดงอ่ะ
อืม โอ้ยเชี่ย
ผีโกรธอีกแล้วนะครับ
ใช่เวลาไหม
เติมน้ำให้อยู่นึง
ยาเราโอเคปะ
พยายามประคองยาด้วยนะ
รอดไหมนะรอดไหมนะ
รอดดี
ขอให้มันหาผมแหละผมอยู่ใน
มาหากูอีก
รอแป๊บนึงครับ ทำตัวให้ว่าง
แล้วมันขวางทางออกกูเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ทุกคนพี่ทิ้งหัวตรงทางเดินใต้ดินนะ
ตอน ครับ
หัวที่ล้าง
ในในโลกในโลกผีไม่เจอหัวเลยอะ
หัวที่ล้างแล้ว หัวที่ล้างแล้วอีกหัวหนึ่งอยู่ใต้ดินมาเอาหน่อย
รับทราบครับพี่นัทชั้นบนชั้นล่างชั้นล่างกำลังไป
เฮ้ยตรงตรงที่กูมีมีหัวด้วย
จริงเหรอเจอแล้ว
นี่ไง
อุ้ย
ระวังระวังระวัง
โดนดูดโดนดูด
ทำเอาไว้ก่อนมึงเออเราก็ออก
มีเค้กอยู่ในโลกนี้อีกปะ มันวางได้นี่
ในโลกนี้ไม่เห็นนะแต่เดี๋ยวผมออกไปเอาก่อน
พี่ พี่ทิ้งไว้หน้ากระจกอะไม่มีเหรอ
ไม่เห็นมีเลยโอเคมาละ
เดี๋ยวพี่เฝ้าหัวให้
อีกาหัวไป
นี่พี่นัทไปไหนละหัวหัวอยู่ไหน
ไหนตัวไหน เออเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
นี่นี่อยู่นี่อยู่ห้องน้ำนี่
ออกไป เหลือหัวหนึ่งทั้งนั้นน่ะ
ตอนนี้เราได้สาม
เดี๋ยวผมวิ่งหาแป๊บ
สามแล้วคุณ
เออเออกำลังเอาสี่กับห้าไปให้ไม่เป็นไรค่อยๆอย่างเงี้ยไปก่อนยื้อไปก่อน ต้องหายาเพิ่มนะ
ผมจะเอาไปล้างนะ
เออเอาเลย
ล่าสุดอุ๊ยอะไรวะเนี่ย
หลังเข้า
เติมน้ำมายังอ่ะ
เติมมาแล้ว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 เดี๋ยวไปหาหัวที่ห้าให้
จะเดินหายาก่อน
ทราบครับ โอ้ยมันกดอีก
ตอน
มาแล้ว
แล้วนะ
คืออย่างน้อยครั้งที่ห้ามันยังแบบไม่ถี่เท่าครั้งที่เก้าไงปล่อยมันไอ้นี่ไปก่อน
โอ้โหกูเลยกูเลย โดนแน่
แต่เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพอจะใส่รอบนี้ต้อง group up แล้ววิ่งพร้อมกัน
ได้อีกหัวแล้วครับเหลืออีกหัวเดียวที่ยังไม่เจอตอนนี้ได้หัวบาทหลวงมา
ฮะ ไม่รู้มีป่ะนะเนี่ย
ไม่ลืมเติมน้ำ เติมแป๊บ
มันจะออกให้ห้าหัวเลยหรอวะมันออกแค่สี่วะ
ผีมาหาผม
ไม่เป็นไรล่อข้างนอกไว้คนหนึ่ง อย่าให้มันเข้าไปห้องแดง
ขอเติมน้ำก่อนน้ำผมเติมไม่เสร็จนะผีมา
คนว่างไปชุบแล้วก็ไปเติมไปชุบ
ฮะไปชุบใครใครตาย
ชุบปักชุบปักชุบปักแล้วเติมน้ำให้ด้วย
ผมตายผมตาย
พากันลงไปเติม
เดี๋ยวพี่ลงไปเติมน้ำให้
ผมอยู่ชั้นล่างในโลกผีกำลังเดินออกกระจกไป
โอ้ยหืม นกคิงมึงรอชุบปักนะเดี๋ยวกูไปเติมน้ำก่อน
ไม่มีหัวที่ห้าว่ะเฮีย
มันอาจจะแอบอยู่หรือเปล่า พี่คิงลองที่พื้นนะ เอาเดินไปไม่ได้
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วทุกคน
เยี่ยม
กำลังวิ่งลงไป
นี่ไงมีหัวหนึ่งอยู่นี่
สุดยอดครับ ผมไปเติมน้ำก่อน
เติมเลยไปด้วยไปให้หมดเลยทุกคน group up เลยครับ
โอเคโอเค ได้ยินเสียงเหมือนผีจะโกรธ
ไปรอไป standby รอห้องแดง
อุ้ย อย่าไปมองหน้ามันนะ
สองคนนั้นไป standby รอห้องแดงเดี๋ยวถ้าพี่ตายหรือปักตายก็
หัว
ไปเลยพี่ฟิว
อืมพี่ถือมาอีกหัวหนึ่งอ่ะ
อ่ะฮะ
คุ้มกัน body body block คนหันึ่ง
เนี่ยหัวห วสุดท้ายอยู่ที่พี่นัท
คือ
คิงอยู่ไหนอ่ะมาอยู่กับกูหน่อย
อยู่ข้างล่างอยู่ห้องแดงอยู่ห้องแดง
ไปไปไปเก็บไฟฉายที่พื้นเติมทุกคน
เติมแล้วครับเติมแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 
ผีโกรธแล้วเดี๋ยวรอ เดี๋ยวให้มันกินผมก็ได้มันอยู่ไหนเนี่ย
เอาหัวไปทิ้งห้องแดงให้ได้
คิงปิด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 
อยู่ชั้นสองปะ อีกาพวกนี้นี่ ผมตายนะ
เออ
สี่หัวนะ
ครบแล้วครบแล้วมามาออกมาเลย เอามาสองหัว
อืม
เดี๋ยวคิงไปถือพวก
คิงก่อนจะถือพวกมึงชุบไอ้ปักขึ้นมาก่อนคุณหยิบหัวมาเร็วๆออกมา
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
ปักตรงไหน
อยู่ชั้นล่างพี่
โอ้อีกาอีกอืม
จุดเกิดจุดเกิดที่เดิม
บาทหลวงอยู่ไหนอ่ะ
ไหนวะชั้นล่างไหนวะ
เดี๋ยวฮิวเองเดี๋ยวฮิวเอง
เอาไปคนละฝั่ง
ต้องวิ่งขุดแล้วนะไปเลยไปเลย
เอ้ยโอเค
ทางไหนทางไหนไปไปไปวิ่ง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 ไป
ไปไปไป มีหัวหนึ่งวะ
โอ้ยอีกา
วิ่งไปวิ่งไปไม่ต้องสนอีกาเดี๋ยวให้คนอื่นยิง
ไหน
ไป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 
ถือหัวไหนอยู่
ไม่รู้
บาทหลวง
บ้านหลวงอยู่ฝั่งน้ำพุ
อ่ะคุณตามคิงคิงมานี่
เฮ้ย บ้านหลวงอยู่ฝั่งไอ้นี่มานี่นี่
กูถือหัวไอ้รออยู่ปักวิ่งมาด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับผมถือหัวมาด้วย
ปักอยู่นี่ปักอยู่นี่คุณ
โอเคปัก cover ไว้
นี่บาทหลวงอยู่นี่ นี่ใช่ไหมบาทหลวงเนี่ย
บาทหลวงบาทหลวงอยู่นั่น
ใช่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 
ใส่เลยใส่เลยขุดเลย
ผมถือหัว ใครก็ไม่รู้ ผมสีส้ม
ผมสีส้ม อ่าเมดปะหรือผมยาว
ไม่ใช่ครับใส่แล้วอะ
เดี๋ยวถ้าใครตายอ่ะถือหัวแทนคนหนึ่งนะ
ผมยาวเหมือนกัน
วิ่งไปด้วยกันวิ่งไปด้วยกันวิ่งไปด้วยกัน
ไหนไหนขอดูหัวก่อนเดี๋ยวเราไปไม่รู้ทิศทาง
นี่กูมีหัวผู้ชายคนนี้อ่ะ
ผมอยู่หน้าบ้านผีมาหาผมแล้ว
อยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้นั่นอะชุดลายสก๊อตอะชุดลายสก๊อตชุดลายสก๊อต
ช่วยด้วย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ชุดไล่สกอตฝั่งไปแล้วปะ
ยัง
ผมจะตายแล้วนะ
อยู่ไหนอะ
อันนี้ชุดเด็ก
อยู่หน้าทางเข้าใต้ดิน
นี่เด็ก เหลืออีกฝั่งเหลือฝั่งเดียวแล้วเหลือฝั่งนู้นเหลือแค่ฝั่งนู้นแล้วตอนนี้
ปักมึงถือหัวดิวะเนี่ย
ใช่ผมถือไว้เมื่อกี้นี้
ตรงไหนตายตรงไหน
ทางเข้าใต้ดินข้างนอก
ทางเขาใต้ดินข้างนอกคุณรีบไปเอาหัวตรงนั้นก่อนเดี๋ยวนกมันเอาไป
ทางใต้ดินข้างนอกทางใต้ดินข้างนอก เดี๋ยวนะ
ถ้าออกจากหน้าบ้านเลี้ยวขวาหลังบ้านเลี้ยวซ้าย
เจอไหมคิงนกไล่หลัง
อ๋อ ไม่เจอเลย
มันเอาไปแล้วเหรอ
น่าจะยังนะผมเป็นผีอยู่ตอนนี้
นี่ปะนี่ไง
ได้
ไหน
อยู่ข้างนอก
ได้ได้ได้
คิง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะฝั่งซ้าย ฝั่งขวาฝั่งนี้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ฝั่งนึง
<coughs> ตอนนี้ผีอยู่ในชั้นล่าง
คุณ
เฮ้ยนี่นี่
กำลังเดิน
ฟิวไปชุบ
หัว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 
คิงคิงคิงฝัง
ไปชุบพักก่อนนะ
คิงมาฝังนี่คิง
ฟิวเอ้ยพี่หัวเมื่อกี้คิงไปเป่าหัวมาพี่ไปเอาหัวนั้นหน่อย
พี่ฟิวมียาอยู่ขวามือขวามือ
เออเออเออ
ขวามือตรงนี้มียา
เนี่ย เดี๋ยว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 
ชุบ
ใจเย็นใจเย็น
พี่ฟิวชุบแล้วก็เดี๋ยวผมตายให้
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบผิดอันโลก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 
อีกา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 ฆ่าพี่ฟิวแล้วมั้ง
คิงหัวผู้หญิงผมส้ม
อีกฝั่งหนึ่ง
พี่ฟิวโดน
พาไปเลยพาไปเลยวิ่งมาหน่อย
ต้องชุบคนหนึ่งนะเพราะพี่ฟิวโดนไปละ
ได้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 ชุบก่อนชุบก่อนคิง
อีกาเยอะอีกาเยอะระวังนะ
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวคิงเข้ากระจก
พี่นัทต้องมาชุบผมปะ
เออกำลังไปแป๊บนึงหาทางไปอยู่ คิงมึงเข้ากระจกทำไมออกมาชุบกันเร็วเขายืนตรง
ไม่เป็นไรพี่คิงก่อน
สุดแล้วฟิวซิวปักนะ
นั้นสองคน
อุ้ยหืมออกมาโดนอีกาแป๊บนึงนะ
ข้างหลังมีอีกาตัวนะพี่ฟิวเข้ากระจกไปก่อนพี่ฟิวเข้ากระจกไปก่อนเข้ากระจกไปก่อน
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
เดี๋ยวช่วยเอง
ไม่ได้กระจกแตกกระจกแตกปะ
ไม่แตกนะ
กูดึงแล้วกูดึงแล้วอันนึง
ฟิวดาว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 
มันเอาหัวไปละ มันเอาหัวไปละ เดี๋ยวผมโดนผีเอง
โอ้ยเหี้ยไม่ไหวว่ะ เออ
ผีไปใต้ดิน
หัวสีส้มไปไหนวะ
ผีไปห้องครัว
ชุดแดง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 อยู่ด้านหน้าคุณด้านหน้าด้านหน้า
ด้านไหนพาไปหน่อย
ใครถือเสียมอยู่อ่ะ
พี่ฟิวตรงนั้นมีผี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปักไอ้คิงมากูเร็ว
ไปยังใส่ยัง
ผมไม่ชุบเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวผมชุบเอง
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้าไหนวะ
ด้านหน้า หน้าด้านหน้าทางเข้าเลยอ่ะ
นี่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 คิงคิงคิง
ฟิวพี่ฟิวอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่อ๋อ
ฝังฝังฝังด่วน เดี๋ยวกูไปเอาหัวนะฝังมาเลย
โอเค
หัวสุดท้ายหัวสุดท้ายหัวสุดท้ายไปเอาเร็ว
กูรอตอนนี้ตีหัว ผมกูได้หัวเด็กปะ
อุ้ยอย่าบล็อกอย่าบล็อกเดี๋ยวตาย
เฮ้ยแปด
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่
เฉยๆ
นี่วะ
ไม่ได้เปิดไว้ไม่ได้เปิดไว้
ยังแปดอยู่เลย
อีกสองหัวอีกสองหัวนี่ตรงนี้เร็วมาเอาหน่อยถือไปคนละหัวเลย วิ่ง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 
โอ้ยโดนอีกอะ
ไปเลยพี่ไม่คิงวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องไปสนใจมัน วิ่งมันวิ่งหนีได้
คุณตรงนี้คุณหัวคุณอ่ะอันนี้
อันไหน
ตรงนี้กลับมาดิ
เดี๋ยวผมโดนผีให้
กลับมาตรงงานแต่งอ่ะ
พี่ฟิววิ่งอย่างเดียวนะ
เนี่ยกระพริบไฟอยู่
เดี๋ยวอะไรอะไรโอ้ยอย่าพูดสวนกันฮะ
กระพริบไฟอยู่ คุณกลับมาหันหลังกลับมา
ผมโดนผีให้
นั่นน่ะหลุมตรงนั้นนะมุมอ่ะ พัก
เดี๋ยวผมโดนผีให้
มาฝังมาฝังมาฝัง อีกหัวนึงอยู่กูหลุมสุดท้ายอยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งเนี้ยแหละฝั่งฝั่งนู้นหมดแล้วปะ
หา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 
ไหนดูหัวหน่อยดูหัวหน่อยแม่บ้านป้าเมดไงเมดอยู่ตรงนี้กันนึง
นี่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 ฝัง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 เร็ว body block body block body block กันผีไว้คุณ
เย้
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วไอ้คิง
yes เย้ ชุบผมด้วยได้ไหมอะ
ปั๊บไม่มียา
<laughs> เย้
สุดยอดว่ะ
โคตรเร็ว speed speedrun วะเนี่ย
เอาพวกตีมัน
มันกรี๊ดเลย
ตายไหมสรุป
ไอ้
มันยืนงงอยู่อะ
มันตายไหมไม่รู้แต่ปักอะตาย
นี่ไง
นี่ไงฟื้นหมดแล้วอะเฮ้ยมึงต้องมาคานเข่าต่อหน้าลุงว่ะ
เฮ้ย <laughs> ผมมองผมพี่ฟิวเป็นคนแบบ
ลุงหัวล้านอ่ะ
เอาพวกเฉาหัวแน่เลยเฮีย
ไอ้บอลสับ กิโยตินเหรอ
ดู
ว่าสับหัว
โอ้โห
มึงเอาหัวแขกไปเล่นนังงั้นเหรอผู้ที่สูญเสียทุกคนก็คือแกไม่ใช่ฉัน
ตัดหัวคนอื่นดีนัก อ้าวแสดงว่ามันยังอยู่
มีผู้หญิงคนนี้ต่างหากที่สูญเสียปีศาจไม่ได้สูญเสียอะไรวะ
แสดงว่ามีมีภาคต่อแน่นอน
<laughs>
ดี แอล ซี ต่อเฮ้ยอัปเดต
อาซาเซลมันยังไปต่อด่านอื่นอีกวะเฮีย
<laughs>
จบเหอะ
รอบนี้สุดยอดครับมือสังหารฟิวี่เยโด
เยโดอีกายี่สิบสองตัว
เย้
ผู้ช่วยเหลือปักกี้ผู้พิทักษ์
เออ
สุดยอดสุด
ปักกี้นัตตี้ไร้รอยขีดถั่วคิงกี้เรียบร้อยครับถือว่าประสบการณ์ทั้งสองครั้งที่ผ่านมาทำให้เราเล่นได้อย่าง smooth มากๆในวันนี้ใช้เวลาไปแค่ ยี่สิบหก นาทีเท่านั้นครับเรา set up ประมาณ
ง่ายเลยขนาดนี้
set up ประมาณ สิบ นาทีแล้วก็วิ่งทีละห้าทำดีมากทุกคนเก่งมาก
ถือว่าสุดยอด
อืม
เย้ความทรมานที่สุดซีรีส์
สุดเสี้ยวเลยล่ะโอเควันนี้พวกเราได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการเรียนรู้ของเราไม่สูญเปล่าแล้วอาซาเซลก็ต้องหนีจากพวกเราไปอีกไปหากันอีกแผนที่หน้าน่าจะปีหน้าคิดว่านะสำหรับวันนี้ทั้งสี่คนลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีคร
บายบ
สวัสดีครั
บ
าย
ับ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคนเก่งมาก